ต่อไปโควิดอาจเป็นโรคตามฤดูกาล สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
WakeUpThailand ทาง Voice ที วี เอ่อตื่นมารับอาหารสมองนะครับกับพวกเราทั้งสามคนนะครับสวัสดีอาจารย์ศิโรตม์ครับ
สวัสดีครับฟินครับเอ้ย
ครับ
คุณเอกวรัญยูครับ
ครับครับได้หมดเลยครับผมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์วิโรจน์ฮะ
สวัสดีครับน้องฟิล์ม
ครับนะฮะ
นะครับ
นะฮะโอเควันนี้ผมก็สองชื่อฮะอาจารย์แล้วแต่อาจารย์จะสะดวกเรียกวันเรียกวันไหนเรียกชื่อไหนก็ได้ฮะอาจารย์
ครับ ได้ครับ เรียกวันไหนก็หน้าตาดีอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์ช่วงนี้หล่อดูดีอยู่นะอาจารย์
ไม่ครับผมหน้าไม่มีคุณภาพตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ
วันก่อนอาจารย์วิโรจน์ผมดูรายการอาจารย์ศิโรตม์ ปิดรายการ อาจารย์วันนั้นสนุก
อืม
สนุกมากแล้วอินสวัสดีครับผมรายการศิโรตม์ละเอ้ยอาจารย์รายการโอเวอร์วิวลาไปก่อน
พูดผิดพูดผิด
พูดผิดนะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้ารายการการประชาสัมพันธ์เรื่องสินค้ากันหน่อยฮะศูนย์สองหนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่นะครับเรามีหลายหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกสรรนะครับ
เออครับ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็
นี่
เดี๋ยวจะมีจัดกระเช้าด้วยนะ แต่สำหรับคนที่อยากได้เป็นชิ้นๆ
แล้ว กระเช้าปีใหม่อาจารย์
อยากลองไปเนี่ย
อ่า
ซื้อเป็นอย่างๆไปลองดูก็ได้นะ
ฮะ
แต่ว่าเห็นพี่เก๋บอกว่าปลายปีนี้เดี๋ยวจะมีการจัดกระเช้าให้
อื
อ่าขาย
โอ้
ม
เป็นเซ็ตกล่องสุ่มก็มี <laughs> เอา
เอ้ยเออแต่กล่องสุ่มมันน่าสนใจ
อืม
น่าจะน่าทำนะฮะ
นะฮะเออ
ทีนี้สินค้าใหม่นะครับในรอบ
มีอะไรบ้างครับอาจารย์
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะมี
ฮะ
Room Spray ฮะ
Room Spray คือตัว
อ่าหอมมากเลยมีอยู่สามกลิ่นด้วยกันนะฮะขวดเนี่ยนำเข้ามานะ
ตัวนี้ นะ
สวยงามมากนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวสบู่ของ Voice Soap
อาจารย์ซิโร่เห็นยังครับเนี่ย
และสามก็คือตัว
นี่
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
Calendar นั่นเองนะฮะหรือว่า
อ๋อนี่นี่ผม
เห็นแล้วครับ
ปฏิทิน
เพิ่งเห็นนะอาจารย์วิโรจน์
สวยฮะ สวยหอมด้วยฮะ
Room Spray
ผมชอบกลิ่นแรกที่สุดเลย
ฮะ อ่า
อ่า
เพื่อหอมนะฮะขออนุญาตฉีดนะฮะวันนี้พอดีไม่ได้ไม่ได้มีน้ำหอมมานะ
ครับ
นะอาจารย์พิษบอกว่าจะเอาไปฉีดตู้เสื้อผ้าก็คือมันจริงๆตัวสารตั้งต้นมันก็สามารถใช้เป็นน้ำหอม
ครับ
อ
ก็ได้แต่หัวเชื้อมันืจะ
ม
ค่อนข้างเข้มข้นนะติดกลิ่นอยู่นาน
ครับ
อ
เหมือนกัน
ครับ Room Spray นี่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ื ม
นะ
ครับ
คุณผู้ชมครับก็
จริงๆราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะแต่ช่วงนี้ช่วงลดราคาให้ใน
อ๋อนี่คือลดราคาอ่า โปรโมชั่น
อืม
ช่วงแรกนะฮะ
นะครับแล้วก็ยังมีปฏิทินฮะปฏิทินตัวใหญ่ตัวนี้นะฮะ
สวยจริง
อืม
ขายอยู่ที่แป๊บนึงนะฮะ
ปฏิทินเนี่ยไม่อยากให้เรียกว่าปฏิทินว่ะพอเรียกว่าปฏิทินคนจะรู้สึกไม่
เฉยๆใช่ไหม
เออต้องบอกว่ามันเป็นงานศิลปะที่บังเอิญดูดูวันได้
อ่า
ถูกอ่าอ่าโอเค
เนี่ยมันคืองานศิลปะสิบสองชิ้นซึ่งบังเอิญมันดูวันได้นั่นแหละ
คือแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ได้ว่ามีคนคิดจะ เป็น artwork อะไรเฉยๆนะแต่ว่าเขา
ไม่ไม่
จ้าง
ใช่ใช่นี่คืองานของศิลปินแถวหน้าของประเทศที่เป็นคนรุ่นใหม่
ศิลปินมา ใช่
แล้วก็เป็นศิลปินที่ทำเรื่องประชาธิปไตย
มาดีไซน์ ครับ
อย่าง
ใช่ครับ แล้วตัวงานอาร์ตตรงนี้เนี่ยหาที่อื่นไม่ได้นะเขาทำ
อ่า
ครับ
collaborate กับ Voice โดยเฉพาะนะ
ครับขออนุญาตนะ
เพราะฉะนั้นกระดาษที่เราใช้ปริ้นเข้าไปเนี่ยเป็นกระดาษอย่างดี
อืม ฮะ
พอหมดเดือนปั๊บท่านสามารถตัดเอาไปใส่กรอบเดี๋ยวเก็บเป็นงานอาร์ต
ถูก
อืม
ยาวๆได้เลยนะฮะ
ถูก เนี่ย Love is real what about the law นะฮะ
ครับ
นะฮะ
ก็จะเป็นลักษณะของการสะท้อนออกมาสังคมไทย
แล้วก็ตัววันที่ต่างๆนะครับ ก็จะไม่ได้มีวันพงวันพระแหละ แต่ก็จะเป็นวันสำคัญทางประชาธิปไตยต่างๆนะ
ครับ
ครับ
ผมชอบมากเลยวันยึดอำนาจบ้างวันอะไรบ้าง
อืม
ครับโอเคนะฮะ
นะฮะ
อย่างอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นงานของซีนาเอ่ออันเมื่อกี้ครับ
อ่ะตัวนี้นะฮะอาจารย์
อันนี้จะเป็นงานของซีนาซึ่งถือว่าเป็น ศิลปินที่ทำเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็ถือว่าเป็นแถวหน้าของการทำงานศิลปะร่วมสมัยอย่างต่อเนื่อง
ไหนนะเนี่ยโอเค
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า คือมันคือมันคืองานศิลปะซึ่งบังเอิญมีมีตัวเลขของวันที่อยู่ข้างหลังแค่นั้นแหละ
เอ
อืม
มันไม่ใช่งานปฏิทินมันคือการขายงานศิลปะสิบสองชิ้น
อ พูดง่ายๆมันคือการขายงานศิลปะอันนี้คือไฮไลท์ของมัน
สิบสองชิ้น ถูกบังเอิญมันดูเวลาดูวันที่ได้แค่นั้นแหละ
อ๋อ โอเค ครับ
คือถ้าถ้าดูข้างหลังเนี่ยวันที่นี่นิดเดียวทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ถูกถูกถูก
ไฮไลท์อยู่ที่
ใช่ไหมฮะ
ถูกถูกใช่วันก่อนเราก็คุยกันเอ๊ะปฏิทินทำไมมันดูแบบ
อืม มันคือ มันคืองานศิลปะ
เขาเหลือ
เออเล็กๆ
ที่
ที่ว่าง
เนอะ
บังเอิญเป็นปฏิทิน
ไว้ไงคุณจดได้ไงคุณ
อืม
เออเป็นพื้นที่ใช่ไหม
ถ้าคุณอยากจะจดอะไรเพิ่มเติมข้างบนก็ได้นะครับก็
ครับ
ครับ
มีทั้งแบบแขวนแล้วก็แบบตั้งโต๊ะนะ หรือจะซื้อไปทั้งเป็นชุดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม อ่ะนะครับครับคุณผู้ชมฮะก็สนใจนะฮะติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับหรือว่าจะสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code มาหรือจะไลน์เข้ามาได้หมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเอ่อผมมาดูกันที่ตัวเลขของเอ่อโควิดดีกว่าวันนี้นะฮะตัวเลขโควิดวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ของประจำประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน รายนะครับเป๊ะเลยตัวเลข
อืม
ขณะที่หายป่วยวันนี้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นในวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง รายนะฮะคุณผู้ชมครับ สาเหตุที่ผมนำตัวเลขวันนี้มาพูดคุยเนี่ยเพราะว่าล่าสุดใช่ไหมฮะอาจารย์วิโรจน์
นี่
มีทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาเปิดเผยใช่ไหมฮะว่า
อืม อืม
โอไมครอนเข้าไทยรายแรกแล้ว มีการพบเจอใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
นะฮะเป็นชายชาวอเมริกันนะครับเป็นนักธุรกิจอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
ฮะ
เดินทางมาจากสเปน
อืม
นะฮะ
อ๋อ
ทีนี้ไอ้ไอ้ตรงที่น่าสนใจเนี่ยคือสิ่งที่เราถ้าฟินจัดรายการกับพวกพี่กับอาจารย์พิษเนี่ยเราก็จะบอกอยู่ตลอดว่า ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าต้นทางมาจากไหน ปัญหามันอยู่ที่หับของการเปลี่ยนเครื่อง
อืม
นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนและเรามีมาตรการในการป้องกันยังไงคือมาตรการเดิมเนี่ยก็คือว่าถ้ามาจากกลุ่มประเทศเสี่ยงคุณก็โดนต้องโดนกักอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันมีกรณีของบางประเทศที่ ไม่ได้เป็นประเทศเสี่ยงเนี่ยอันนี้เรามีมาตรการในการดูแลอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะการไปดูว่าเขาคอนเน็กมาจากไหนเนี่ย
อืม
อืม
มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ตัวนี้ข้อมูลมีอยู่เท่านี้เท่านั้นเองเป็นชายอายุ
อืม
สามสิบห้า ชาวอเมริกันบินมาจากสเปน
ครับ อืม
ครับคือเพิ่งจะแถลงมาเนี่ยนะฮะ
นะฮะก็ก็ดีฮะดีเทคได้นะครับ
เออผมว่าพอเป็น
ก็ผมว่าจากนี้ก็ต้องอาจจะต้องมอนิเตอร์เรื่องหากว่ามาจากแฟรงก์เฟิร์ตมาจากชางงีหรือมาจากสนามบินอัมสเตอร์ดัมต้องต้องตามละเอียดหน่อย
อืม อืม
นะเพราะว่าทั้งทั้งทั้งสามทั้งสามสนามบินเป็นสนามบินหลักซึ่งได้พบผู้ติดเชื้อหลายรายแล้วโดยเฉพาะอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมครับ
อืม
อืม
อัมสเตอร์ดัมกับแฟรงก์เฟิร์ตก็ถือว่าเป็นสนามบินหลักของยุโรปอยู่แล้วผมว่าอาจจะต้องเพิ่มมาตรการพวกนี้แล้วครับ
อืม ครับ
นะฮะ
ครับรวมไปถึงตัวสิงคโปร์ด้วยไหมอาจารย์อ่า
แต่ว่าจริงๆก็การตรวจคนที่มาจาก hub มันก็เยอะนะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะถ้าทำ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็ต้องทำอะครับตอนนี้
ต้องทำฮะ
คือคือคือเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันเราเราจะดูเฉพาะประเทศที่เดินทางมาจากแอฟริกาอย่างเดียวไม่ได้ละ
ต้องทำ ไม่ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้พวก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 หมอฮ่องกงก็เปิดประเด็นไว้แล้วว่าเออมันคือมันคือการไหลเวียนของการระบาดในระดับสากลในในศูนย์กลางการคมนาคมแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะ
ไปแล้ว
อืม
ไปโฟกัสที่แอฟริกาเนี่ยอาจจะไม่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 พอแล้วเลยไปแล้ว
ไม่เพียงพอ
ครับครับ
ใช่ฮะอย่างที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือพวกหับตะวันออกกลางนี่แหละ
อืม
นะฮะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนเครื่องเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่เครื่องบินจากแอฟริกา
อืม
ซึ่งเขามีการให้บริการกันเนี่ยก็จะมา เปลี่ยนเครื่องกันที่ตัว
อืม
อืม
ตะวันออกกลางเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืมนะครับอ่าตอนนี้ก็แหมผมเรียกว่า หลายๆคนเนี่ยก็คงคาดไปอยู่แล้วล่ะว่าวันในวันหนึ่ง
นะ
ครับ
โอไมครอนมันจะต้องมาเจอที่ไทย
มันมาอยู่แล้วล่ะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรแต่ประเด็นก็คืออ่ะอันนี้หนึ่งท่านนั่งเครื่องมานั่งกับใคร
ครับ
อืม
กลไกในการตามเป็นยังไงนะฮะท่านเหล่านั้นตรวจแล้วไม่พบแต่จะมีระบบในการเข้าไปตามตรวจ
อืมอืมอืม
อย่างต่อเนื่องเพราะมันใช้เวลาในการฟักตัวเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
จะทำอย่างเป็นระบบได้ยังไง
อืมอืม
นะครับ
คือเรื่องหนึ่งที่คนชอบถามเยอะก็คือตกลงตัวนี้มันอาการหนักหรือไม่หนักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีใครตอบนะแอนโทนีฟอร์ซี่ก็บอกว่าตอนนี้อาการไม่หนักแต่จะบอกว่าอาการไม่หนักเนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่นักวิทยาศาสตร์กับหมอบอกว่าต้องรอเป็นสัปดาห์กว่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจน
โซฟายัง ก็ไม่ได้ สรุปไม่ได้ อืม
อืม
แต่ว่าที่เราพูดได้คือตอนนี้คนที่ป่วยยังไม่มีใครอาการหนักแต่
อืม
อืม
แต่สำหรับคนใจร้อนที่อยากได้ยินว่าติดตัวนี้แล้วไม่หนักหรือเปล่าเนี่ยหมอหรือนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีใครกล้าตอบเพราะมันยังเร็วอยู่
อืม อืม มันยังเร็วอยู่นะฮะ
ครับครับมันยังมันต้องรอดู
แล้ว
อ่ามันพูดได้แค่
ผู้
ก็มี
ว่าตอนนี้คนที่ป่วยยังไม่มีใครหนัก
อาการผู้
อ่าแล้ว
แต่
ครับ
ก็
ว่าการสรุปว่าตัวนี้ไม่หนักเนี่ยต้องใช้เวลานานกว่านี้
นะฮะแล้วก็มีมีคุณหมอที่ผมรู้จักเขาบอกว่าติดในเด็กง่ายขึ้นด้วยสำหรับ
อืม
ไอ้ตัวนี้แหละฮะ
ตัวนี้ใช่ฮะ
คือคือตอนนี้เนี่ยเอ่อเท่าที่เรารับทราบมานะฮะเบื้องต้นเนี่ยคือว่า
ครับ
ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่ยังไม่ยังไม่ใช่วัยสูงสูงวัย
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็พอติดอาการแล้วเนี่ยพอ
อืม
ก็จะเหมือนเหมือนเป็นหวัดอะ
พอติดแล้วอาการมันไม่หนัก
อาการไม่หนัก
แต่แต่แต่ทีนี้คำถามก็คือว่ามันจะเป็นทุกคนหรือเปล่าหนึ่งสองผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็น
อ่า
อืม
อย่างไรเพราะว่าตอนนี้
อืม
นะ
ผมไม่ทราบว่าเขามีข้อมูลมากน้อยแค่ไหน
ยังไม่ยังไม่เห็นมากนะว่าเขาก็สงสัยกันอยู่เหมือนกันว่ามัน
อืม
ฮะ
จะถ้าติดในผู้สูงอายุและอาการจะเป็นยังไงแต่ว่าการป้องกันอย่างแรกก็คือนี่แหละก็การฉีดวัคซีน
อืม
ครับ
นะครับที่มีคุณภาพนะผมต้องใส่ดอกจันตรงนี้ไว้เนี่ยนะฮะไว้ให้รวดเร็วมากที่สุดเพราะอย่างน้อยมันผ่อนหนักเป็นเบาได้แน่ๆ
ครับ อืมอืมนี่ฮะเอ่อทางด้านของเจ้าที่ด้านสาธารณสุขสหรัฐอเมริกาฮะอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์เพิ่งพูดเมื่อสักครู่
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแอนโทนีฟาวซีเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเชื้อโอไมครอนเนี่ยอันตรายน้อยกว่าเดลต้านะฮะ
อืม
อืม
เอ่อสาเหตุที่เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่า เอ่อตอนนี้เนี่ยนะฮะแม้ว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันจะแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วในสหรัฐแต่ผลการศึกษาเบื้องต้นบ่งชี้ว่ามันอาจมีความอันตรายน้อยกว่าไวรัสกลายพันธุ์เดลต้า
อืม
ซึ่งยังคงเป็นสาเหตุหลักทำให้ตัวเลขผู้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมันยังคงเพิ่มสูงขึ้นอยู่นะฮะ
อืม
อืมนะฮะโดยแอนโทนีฟาวซีก็ บอกว่านะครับ ทางรัฐบาลสหรัฐนะฮะภายใต้การนำของไบเดนเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะยกเลิกคำสั่งห้ามคนที่ไม่ได้เป็นชาวอเมริกันเดินทางเข้าสหรัฐจากบางประเทศในแอฟริกาโดยเขาแสดงความคาดหวังว่าการยกเลิกคำสั่งห้ามเดินทางจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าและทุกคนต่างรู้สึกแย่กับความยากลำบาก ที่ประเทศแอฟริกาใต้และประเทศอื่นๆในแอฟริกาต้องเผชิญนะฮะ
โอ้นี่นี่เป็น
ครับ
พูดง่ายคือทำลายสติ๊กมา
อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยอ่า ครับ
นะครับที่ตอนนี้ทุกคนก็มุ่งไปที่ว่าแอฟริกาเป็นต้นตอของการระบาดนะ
อืม นี่เขาเขาจะ
อืมอืม
นะ
เขาจะเลิกกีดกันนะ
อืม
นะฮะ
แต่ว่ามาตรการนี้ของแต่ละประเทศจะจะประเมินไม่เหมือนกันนะครับตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีสาธารณสุขฝรั่งเศสเนี่ยออกมาประเมินว่าเขาเชื่อว่า
อืม
โอมิครอนเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์หลักของฝรั่งเศสภายในเดือนมกราคมคือตอนนี้ผมคิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยประเมินเรื่องนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่มีใครมีองค์ความรู้
เออมันใหม่ครับ
คือเรื่องนี้ทุกทุกคนเริ่มจากศูนย์เท่าๆกันเพราะเมื่อเริ่มจากศูนย์เท่าๆกันเนี่ย
ครับ
การประเมินแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่ละประเทศนโยบายจะแตกต่างกันอย่างบางบางประเทศก็จะประเมินว่าตัวเองเข้าสู่เฟสที่ห้าแล้วระบาดรอบระบาดรอบที่ห้าแล้วก็จะมีความกังวลมากเป็นพิเศษก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ฮะ ฮะฮะเอออย่างที่บอกไปว่าอาจารย์อาจารย์ศิโรตม์พูดเมื่อสักครู่ว่าแต่ละประเทศประเมินไม่เกิดไม่เหมือนกัน
ครับ
อเมริกาเนี่ยเขาประเมินไว้ว่าเขาต้องการจะยกเลิกเที่ยวบินเออขออภัยยกเลิกการกีดกันเที่ยวบินจาก จากสายการบินในแอฟริกาที่เดินทางเข้าอเมริกาใช่เออเดินทางเข้าอเมริกาใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกจนถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสหรัฐตรวจพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอไมครอนแล้วราวเกือบหนึ่งในสามของรัฐทั้งหมดนะฮะ
ครับ
อืม
อืมอืม
นี่คือสถานการณ์เขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่เจอนะฮะมัน
เร็วมากนะ
ครับ
เจอแล้วเจอเยอะแล้วด้วย
อืม
นะฮะ
แต่ว่าเขาก็ยังคิดว่า ไม่ควรที่จะกีดกันสายการบินเดินทางเข้าอเมริกา
อืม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 
อืมแต่ว่าประเด็นคือการกีดกันเนี่ยที่ว่านี่ก็คือชาวอเมริกันนะ
อืม
ชาวอเมริกัน
ก็คือให้ชาวอเมริกันน่ะได้กลับนะฮะ
ถูกถูก
อืม
ครับอ่าใช่ใช่ต้องพูดให้จบด้วยนะอ่า
อ่านะฮะส่วนบ้านเรานี่ก็ delay ตามเคยในขณะที่ทุกคนเตรียมความพร้อมเนี่ยกำลังจะพูดว่าจะรับมือยังไงเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะบอกว่ามันจะเกิดการระบาดอย่างน้อยเนี่ยในสองถึงสาม
คุณ อืม อืม
เดือนข้างหน้าถูกไหม
อืม
อ่าแต่คุณหมอยงของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ <coughs> ออกมาบอกว่าตอนนี้การระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะอยู่ในขาลง
ฮะ
นะฮะแบบช้าๆ
อืม
คือ เมื่อกี้ผมดูตัวเลขเนี่ยยังคงมีผู้เสียชีวิตอยู่กว่า ยี่สิบ รายเนี่ย
ครับ ยี่สิบสองรายนะวันนี้
การที่อยู่ดีๆยังมีมาตรการมีการพูดในลักษณะแบบนี้ออกมาโดยขณะที่เริ่มมีการระบาดของโอไมครอนซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่า ใช่ไหม
อาจจะต้องรีบพูดตอนนี้ฮะ
อืม ประเด็นประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าแกเอามันสมองแกมันมานั่งคิดดีกว่านะครับว่า
เพราะว่า
อุปกรณ์ที่เรามีนะครับถ้าสมมติมันเกิดการระบาดอย่างแพร่หลายใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้าอย่าให้เกิดสถานการณ์แบบที่เราเจอเมื่อกรกฎาคมกับสิงหาที่ผ่านมาที่
ที่ที่มันหนัก
โรงพยาบาลล้นอะไรต่อมีอะไรต่างๆถูกไหมฮะ
ครับ ฮะ
การเร่งระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดวัคซีนที่มีคุณภาพ
อืม
มันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่ามั้งการผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนการเป็นการให้ false hope ระดับหนึ่งอะ
ครับครับก็โอเคเข้าเข้าใจประเด็นของอาจารย์วิโรจน์ฮะเอ่อก็คือ
ใช่ไหม
ท่านก็คงพยายามจะบอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันดีขึ้นฮะอ่า
แล้วพยายามไปเปรียบเทียบว่าเนี่ย ในประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ปีละ หนึ่งร้อย สองร้อย คนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม
for what
ครับ
ระบาดจากโควิดก็ระบาดจากโควิดเสียชีวิตจากโควิดก็เสียชีวิตจากโควิดจาก
อืม
ไข้หวัดใหญ่ก็ไข้หวัดใหญ่
อืมอืม
คุณจะมาบอกว่ามันเมื่อมันมีคนตายอยู่แล้วร้อยสองร้อยคนเพราะฉะนั้นถ้าตายจากโควิดร้อยสองร้อยคนไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้เหรอ
อืม
นะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องไปดูว่าแล้วทำไมมันเกิดการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่และที่ผ่านมาเนี่ยการให้วัคซีนต่างๆสำหรับไข้หวัดใหญ่ในบ้านเรามันครอบคลุมไปสู่ผู้เปราะบางอย่างเช่นผู้สูงอายุเด็กเล็กคนอ้วนและสตรีมีครรภ์แล้วหรือยัง
อืม อืมกลุ่มเปราะบางครับ
ผมว่า ผมยิ่งแกมีเป็นคนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลน่ะคือพูดง่ายคือในแง่ที่ว่านายกก็ฟังเนี่ย ผมว่าแกควรจะ constructive กว่านี้หน่อยนะ
ตรงนี้ได้ไหมครับเออพูดพูดถึงเรื่องของโอไมครอนฮะอาจารย์วิโรจน์อาจารย์ศิโรตม์พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยคือผมมองไว้ว่าปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ในภาพรวมของทั้งอีเวนต์ต่างๆฮะอาจารย์เอ่อคอนเสิร์ตก็ดีร้านอาหารอะไรก็ดีเนี่ยแต่ว่าพอมันมีข่าวโอไมครอนมาแบบนี้เนี่ย ผมว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันกระทบแน่แต่ว่าจะกระทบหนักขนาดไหนใช่ไหมอาจารย์
ครับก็คอนเสิร์ตก็ไม่มีใครจัดแล้วนะครับคอนเสิร์ตใหญ่ๆก็น่าจะเลิกกันไปเกือบหมดแล้วมั้งครับ
ยกอ้าวแล้วแล้วที่รัฐบาลเขาบอกเตรียมตัวจัดปีใหม่เอา
อันนั้นปีใหม่ไงแต่หมายถึงคอนเสิร์ตหมายถึงในแง่ของกลุ่มผู้จัดผมไม่ได้ยินว่ามีใครจะจัดงานใหญ่ๆแล้วนะ
อ๋อโอเค เขาอาจจะไม่อนุญาตตรงนั้นใช่ไหม
คือทุกคนก็ทุกคนก็ถอยกันหมดนะ เพราะว่าคอนเสิร์ตมันต้องเตรียมตัวล่วงหน้าไงไม่มันมันไม่เหมือนงานปีใหม่ใช่ไหมครับมันต้องวางคิวมันต้อง
อืม อืม ครับ
ล็อกนู่นล็อกนี่เยอะผมว่าไม่ได้ยินว่าใครจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆในช่วงสิ้นปีแล้วนะ
ฮะ อืม
ข้ามปีไปก็ไม่ได้ยินแล้ว
อืมถ้าจะเหลือก็คืออีเวนต์ของรัฐบาล
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเป็นอีเวนต์
แล้วแล้วทำไมอีเวนต์นี้จัดได้อะ
มันก็คงต้องหาทางจัดเพื่อสร้างความเชื่อมั่น
เพื่อเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ให้ให้โอเคเข้าใจ
บ้างครับ
นะ
เข้าใจประเด็น
แต่รูปแบบอาจจะลองดูว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการถ่ายทอดสดเป็นหลักให้คนเข้าไปในพื้นที่น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดยังไง
ฮะ ฮะ อาจารย์อาจารย์ซีโร่เอ่ออาจารย์วิโรจน์เตรียมเตรียมตัวไปไหนไหมฮะปีใหม่นี้
คงไม่ได้ไปแล้วฮะทีแรก
อาจารย์
ทีแรกวางแผนไว้เหมือนกันแต่เนื่องจากสถานการณ์
อาจารย์วิโรจน์เนี่ยก็จะไปกับที่บ้านครอบครัวลูกๆ
ใช่ อ่ะก็คิดว่าจะไปต่างประเทศนะก็คงไม่ได้ไปละก็คงไปใกล้ๆนี่แหละนะ
เจอโอไมครอนเข้าไป
ก็มันทำให้การเดินทางมันลำบากมากขึ้นถูกไหมฮะหลายประเทศที่มองเป้าหมายไว้ก็เริ่มเป็นกังวลเช่นจะไปตะวันออกกลางเงี้ยอ้าว
ครับครับ ฮะ ฮะ
เราก็เป็นกังวลเพราะมันเป็นหับของสายการบินถูกไหม
ถูกถูก
สองทีแรกถ้ามองตะวันออกกลางเสร็จก็จะไปสิงคโปร์ใกล้ๆเพราะเขาจะเปิดกลางเดือนนี้เขาสิงคโปร์เองก็ไม่แน่ใจว่าจะเปิดหรือเปล่า
ฮะ ฮะ
ก็เลยอ่ะก็เที่ยวในประเทศไปก่อน
เอาไปเทศดีกว่าอาจารย์ซิโร่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไหนฮะปีใหม่นี้
ไม่ไปครับผมกระตุ้นด้วยการนอนอยู่ที่บ้านครับ ผมจนครับไปไม่ได้ครับ
โอ้อาจารย์คิวแน่นเมื่อคืนอาจารย์ก็ไปโผล่ในคลับเฮาส์ <laughs> ผมผมเห็นอาจารย์ผมเห็นอาจารย์พูดอะไรผมแอบฟังอยู่ตลอด
ขอบคุณมากครับไม่มีคดีเนาะ
อาจารย์มีคดีอยู่ <laughs> อาจารย์มีคดีอยู่ ครับ
นะฮะ
คุณผู้ชมที่ผมพูดประเด็นเรื่องของโอไมครอนเนี่ยอาจารย์วิโรจน์ฮะเพราะว่าคุณธนิวรรณกุกุลมงคลฮะนายกสมาคมภัตตาคารไทยเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าบรรยากาศการใช้บริการร้านอาหารในขณะนี้บอกว่าฟื้นตัวดีมากฮะโดยเฉพาะร้านอาหารที่ได้มาตรฐานชาและไทยสต็อปโควิดเนื่องจากสามารถเปิดให้นั่งดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้านได้จนถึงห้าทุ่มคือของเดิมเขาบอกสามทุ่ม
อืม อืม
ครับ
อ่ะ
แล้วมันมันได้ผลระดับหนึ่งแต่พอห้าทุ่มปุ๊บแล้วโอ้โหยอดมันวิ่งเลยแต่อันนี้
นะ แกก็แกก็อวยเต็มที่
อืม
อ่าอ่าอันนี้ย้ำนะนายกสมาคมภัตตาคารไทย
ละเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้ ถ้าตัดสินใจจะล็อกหรือจะปิดอีกทีก็ให้คิดดูดีๆ
ครับ ครับแต่แต่แต่คุณธนิวรรณพูดต่อฮะอาจารย์วิโรจน์บอกว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะเขากังวล
ประมาณนี้
อืม
กับไอ้เจ้าโอไมครอน
อืม
ว่ามันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยต้องปิดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ซึ่งนั่นคือการพลาดโอกาส
จะ
ที่สำคัญเพราะว่าปีใหม่เป็นช่วงที่คนออกมาเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะฮะเดิน
อืมอืม ครับ
นะฮะ
ทางไปไหนไปไหนตอนไหนเนี่ยนะฮะ
ก็
อืม
ก็จริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้นะถ้ามันเกิดระบาดขึ้นมามันก็ต้องได้รับผลกระทบอยู่แล้วแต่คำถามก็คือว่าที่ผ่านมาเมื่อเราสั่งปงสั่งปิดเนี่ยมัน วางอยู่บนเงื่อนไขเหตุผลที่ฟังขึ้นมากน้อยแค่ไหนกับสองคือการไปเยียวยาเขาอะ
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้ามันจำเป็นต้องปิดมันก็ต้องปิดอะแต่คุณ
อืม
อืม
ดูแลเขาหรือเปล่านั่นคือประเด็น
อืมอืม
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
เออ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าว่าผลการประเมินเบื้องต้นของภาครัฐจะออกมาในแนวทางไหนเพราะว่า
ครับ
แต่ก็นายกเองก็ออกมาบอกว่าก็คงไม่ล็อกดาวน์แบบเดิมอีกแล้วอ่ะผมคิดว่าเขาไม่มีทางเลือกมากแล้วนะตอนนี้เพราะผลกระทบในด้านลบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อนข้างสูงแล้วเขาถึงบางอ้อแล้วไง
ทุกอย่างมัน มันใหม่หมด ฮะ
ว่าไอ้ปิดแบบนั้นมันได้ผลจริงหรือเปล่า
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ผลซะทีเดียวถูกไหมฮะ
อ่าใช่
อ่าเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องดูเป็นมาตรการเป็นจุดๆๆๆไปเพราะว่ามันเยียวยาง่ายกว่าด้วยในแง่นั้น
ฮะ
คือปิดแค่บางธุรกิจปิดแค่บางกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็อาจจะทำให้เขาไปดูแล ผลกระทบนะฮะที่เกิดขึ้นกับไอ้ตัว แต่ละ industry เนี่ยได้ได้
ได้ได้ได้นั่นมากมากขึ้น
ได้ได้ ได้ลึกมากขึ้น
นะครับ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ศิโรตม์มีข่าวเข้ามาล่าสุดฮะ
อ๋อครับว่าไงฮะ
บอกว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮะที่ตอนนี้เนี่ยลงพื้นที่ที่อยุธยาอยู่ฮะอาจารย์ศิโรตม์
อืม
ไปพบกับพบปะกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะออกมาจี้รัฐบาลฮะให้เร่งติดตามตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
ครับ
อืม
นะครับ
นะฮะแล้วก็บอกว่าต้องเร่งนะครับการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะเข็มสองหรือเข็มกระตุ้นให้ได้ร้อยละเจ็ดสิบโดยเร็วนะฮะ
เอ่อ
อืม
อืมอืม
โดยแกเป็นห่วงในกรณีนี้ฮะที่เราเจอโอไมครอนนี่คือการเดินทางเข้าประเทศมาจากการบินนะครับ
ครับ
แต่มองว่ามาตรการในการรับมือขนาดนี้ไม่เพียงพอโดยเฉพาะมาตรการตามแนวชายแดนนะเพราะที่ผ่านมาที่เราได้มาแต่ละอย่างนี้มาผ่านชายแดนเท่านั้น
เออ ใช่ใช่
เพราะการระบาดในประเทศที่ผ่านมานะครับมีเพียงครั้งแรกที่มาจากอากาศที่เหลือมาจากชายแดนหรือช่องทางธรรมชาติและมาตรการที่มีอยู่ก็ไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่าสามารถป้องกันนะครับการระบาดตามแนวชายแดนได้นะจึงเรียกร้องรัฐบาลให้มีมาตรการเข้มข้นไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนหรือคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะนำแรงงานเข้ามา
ครับ
ซึ่งขณะนี้มีการลักลอบแรงงานเข้ามาอยู่หากตัดเรื่องนี้ไปได้นะครับและเพิ่มมาตรการในการคัดกรองที่ชัดเจนก็เชื่อว่าจะเอาอยู่เพราะแม้จะระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึงห้าเท่า
ครับ โอ้
แต่อาการคุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่า
มันมันไม่รุนแรง
แต่อาการมันไม่รุนแรง
ครับเดี๋ยวเรามีเสียงคุณหมอชลน่านนะฮะ <coughs> ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับที่ลงพื้นที่อยู่แล้วก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ฮะไปฟังกันนะ
รัฐบาลต้องเข้มครับ ต้องเข้มต้องไม่เห็นประโยชน์ ส่วนตนหรือประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่จะนำแรงงานเข้ามาโดยผิดกฎหมายนะครับขณะนี้ก็ยังมีการลักลอบอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือต้นตอครับถ้าตัดตรงนี้ได้นะครับแล้วเพิ่มมาตรการในการคัดกรอง ให้ชัดเนี่ย ผมว่าเอาอยู่ครับโอไมครอนไม่ได้เป็น สิ่งที่น่ากลัวมากมายนะครับจริงอยู่มันระบาดเร็วห้าเท่า ถ้าคุณกันอยู่เก็บอยู่เนี่ย โอไมครอนนะครับโอมิครอนเนี่ยก็ไม่ อัตราความรุนแรงเนี่ย ก็ถือว่าไม่รุนแรงแต่ระบาดเร็วนะครับอะไรที่ระบาดเร็วมักมักจะไม่รุนแรง นะครับยกเว้นในกลุ่มที่เขามีภูมิคุ้มกันต่ำ
ครับนี่เป็นเสียงของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ครับ
อย่าง
ตอบประเด็นเรื่องของโอไมครอนนะที่เพิ่งมาล่าสุดเลย
เราก็ รอเรื่องประเด็นนี้มา materialize อยู่ถูกไหมอย่างท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็พูดเองอะว่าความต้องการโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาคการส่งออกเนี่ยต้องการแรงงานถูกไหมฮะ
อืม อืม
แล้วแรงงานพวกนี้มาจากไหนมันก็มาจากไอ้เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พูดกันมาตั้งนานแล้วว่าแทนที่คุณจะปิด
เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
แต่ก็เมื่อมันมีความต้องการมันก็ไหลมาแล้วมันก็เป็นการให้เงินให้ทองแล้วก็นำมาสู่การระบาดเพราะมันไม่มีระบบการคัดกรองเนี่ย
อืม อืม
คุณก็ไปเซตระบบคัดกรองให้มันดีซะ
อืม
ใช่ไหมอย่างวันก่อนเราอ่านเนี่ยทางนายกสมาคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่ามันมีต้นทุนน่ะเอาเข้ามาคนละหมื่นสองหมื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาจ่ายเพื่อให้แรงงานของเขาได้เข้ามาตรวจสอบถูกกักตัวอย่างเป็นระบบและเข้าสู่ระบบ
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะอย่างตรงไปตรงมาแล้วปลอดภัยเนี่ยเขายินดีจ่ายอยู่แล้วอ่ะหมื่นสองหมื่นตรงเนี้ยเพราะฉะนั้น รัฐควรจะต้องเร่งนะครับจัดตั้งตัวนี้ไปซะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้
ใช่ ผม ครับผมก็กำลังคิดอยู่นะมันมีวิธีการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรอาจารย์ศิโรตม์อืม
ก็ทำ จุดผ่านแดนที่มันถูกต้องตามกฎหมายอะฮะและทำให้ต้นทุนในการผ่านแดนอย่างถูกระบบเนี่ยอย่างเป็นระบบเนี่ยมันถูกกว่าลักลอบอะ
ฮะ อืมอืมฮะ
ถูกไหม อ่าก็คือทำเข้ามาปั๊บแล้วก็มีกระบวนการเรื่องเข้ามาตรวจคัดกรองใช่ไหมฮะเรื่องโรคแล้วก็คุณจะ
ให้ให้มันถูกที่สุดละ
register ให้ถูกต้องใช่ไหมโดยต้อง connect กับนายจ้างอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเนี่ยแค่นี้เอง มันก็สามารถที่จะพัฒมันเดินหน้าไปได้อยู่แล้วฮะ
อืม คือคือถ้ามันง่ายเนี่ยมันคงไม่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาแสดงว่ามันต้องมีโอเคบางส่วนอาจจะง่ายจริงอย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกนะอาจารย์ศิโรจน์แต่ว่าแต่ว่าบางส่วนมัน
ปิดมันง่ายไง ปิดมันง่ายแต่จะบริหารจัดการอ่ะมันไม่ง่ายแต่คุณต้องทำ
บาง ถูกถูกใช่
เพราะถ้าคุณไม่ทำมันก็จะเกิดการลักลอบเข้ามาแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาได้ถูกไหมฮะ
ขั้นตอนยุ่งยากเสียเวลาเยอะเสียค่าใช้จ่ายเยอะหรือแม้กระทั่งการที่ภาครัฐไปมีส่วนได้ส่วนเสียแล้วส่วนที่
ก็คิดตังค์อ่ะ ก็คิดตังค์ภาคเอกชนเขาบอกอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเขาลักลอบเข้ามามันมีต้องจ่ายสองหมื่นอยู่แล้ว
อ๋อ
ตรงนี้คุณเอาไปให้เงินให้รัฐเพื่อที่จะใช้ในการคัดกรอง
ดีกว่า
มันก็ดีกว่าไหม
ถูกถูกนะครับเอ่อเมื่อสักครู่ที่ผมถามอาจารย์ศิโรตม์อาจารย์วิโรจน์เรื่องของปีใหม่นี้จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะเพราะว่านายกรัฐมนตรีฮะอาจารย์
ครับ อืม
เขาออกมาย้ำนะฮะบอกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยท่องเที่ยวกันหน่อย
อันนี้น่าจะย้ำผ่านรัชดาเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม
โอเค
คุณคุณรัชดาธนาดิเรกเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คือคือตอนนี้เวลามีข่าวประยุทธ์ย้ำนู่นย้ำนี่เนี่ยแล้วแล้วย้ำโดยรัชดาหรือธนกรเนี่ยเอาละคือประยุทธ์ไม่ได้พูดหรอก โฆษกเขาบรีฟให้ให้นายกดูมีพื้นที่นะครับ
อ่า
คือต้องชมว่าทีมโฆษกชุดนี้ทำงานดี แล้วก็พยายามสื่อสารแทนพลเอกประยุทธ์
ถ้าอาจารย์ชมออกรายการอย่างนี้เนี่ยผมว่าทีมนี้ก็อยู่ยาวนะเพราะอาจารย์วิโรจน์มาก่อนก็ชม
ผมผมชมใครเหรอฮะ
อาจารย์ศิโรตม์ก็ชม
ผมเคยชมด้วยเหรอ
อาจารย์อาจารย์เคยบอกว่าคุณธนกรเนี่ยแกออกมาพูดในประเด็นหลายๆประเด็นที่ทั้งอาจารย์ศิโรตม์ทั้งอาจารย์วิโรจน์นะ
ดีขึ้นดีขึ้นบางเรื่องนะบางเรื่องอย่างตอนนั้นที่เราออกมามันเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง
อ่า
Thailand Pass มีปัญหา
ครับ
อีกวันหนึ่งแกก็ออกมาบอกเลยว่ารู้ว่ามีปัญหารู้ว่าติดขัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้สั่งการให้มีการแก้ไขประเมินอย่างเงี้ยเราโอเค
อืมอืมอืม
เพราะถือว่าคุณกำลังตอบสนองกับปัญหาที่มันมีอยู่แต่ประเทศประเภทออกมาบอกว่าห่วงใยอวยแม่งพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
กับ response ไปอ่ะ <laughs> ครับครับ
ผมไม่ได้ถือว่าทำงานเพื่อประโยชน์ประชาชนนะนี่คือทำงานเพื่อประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียว
ทำงานเพื่อ
ตอนนี้เอ่อรัชดาเขาบอกว่าไงนะพลเอกประยุทธ์ให้คนขยันเช็คอินอะไรใช่ไหม
ทีนี้ ใช่ ใช่คือคุณรัชดาบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนายกบอกว่าให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างมาก
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะยังไม่เพียงพอก็เลยอยากจะเสริมให้คนไทยเนี่ยเที่ยวกันนะฮะ
อืม
อืม
ซึ่งเป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่จะขยายตัวทางเศรษฐกิจได้สิ้นปีนี้จะมีคนไทยเที่ยวรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านครั้ง ขณะที่ยอดนักท่องเที่ยวชาวไทยณสิ้นเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่เก้าสิบสองล้านครั้งฮะ
อืม
ครับ
รายได้จากการท่องเที่ยวรวมจะประมาณอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาทสำหรับมาตรการของรัฐบาลอย่างโครงการ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสามขณะนี้จำนวนสิทธิ์ที่พักยังคงเหลืออยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าสิทธิ์นะฮะ
นะฮะสปินให้ประชาชนเนี่ยรีบจองนะครับซึ่ง
ต่อห้องฮะ อ่า ครับ
สิทธิ์เนี่ยมันจะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีหกห้านะครับคือวันสุดท้ายที่จะจองนะแล้วก็ใช้
ครับ
ฮะ
สิทธิ์เข้าพักได้ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหกห้านะครับ
ครับเนี่ยอย่างอาจารย์อาจารย์วิโรจน์เนี่ยก็ไปเที่ยวมาแล้วพี่ชูวัฒน์ก็ไปมาแล้วฮะ
พี่ชวัฒน์ไปอยู่เนี่ย
อ่าพี่ชูวัฒน์ไปอยู่เนี่ยนะฮะ
นะ
ครับ
แต่ผมเองเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงนะโอเคเห็นด้วยว่าจะสนับสนุนการท่องท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยแต่พวกโครงการที่คุณจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าไปเขาเรียกอะไรไปส่งเสริมอ่ะจ่ายให้เนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะ
อืม
นี่ขนาดจ่ายให้แล้วเนี่ยยังมีเหลือแสนสองกว่าเนี่ยแปลว่าไอ้ตัวเม็ดเงินที่คุณกักไว้ตรงเนี้ยคุณเอาไปใช้ประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยได้ดีกว่าเพราะในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยไอ้สิ่งที่ทำอยู่นี่มันค่อนข้างที่จะ idiotic อยู่แล้ว
คือมันมันอ่า
ถ้าถ้าพี่มีเงินจะไปเที่ยวฟิน
ครับ
พันหนึ่งเนี่ยพี่ยังไงพี่ก็ไป
ครับ
ถูกไหมแต่รัฐมาบอกว่าจ่ายให้ห้าร้อยพี่มีเงินใช้จ่ายพี่ก็เก็บเงินของทุกคนน่ะเงินภาษีทุกคนใส่กระเป๋าไว้ห้าร้อยและจ่ายเองห้าร้อย
อืม
ถามว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจไหมมันไม่ได้กระตุ้นนะครับจริงๆมันทำให้ เม็ดเงินที่มันเป็นเม็ดเงินที่แท้จริงที่ควรจะลงไปใน industry มันหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาเงินภาษีมาทดแทน
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
ถูกไหม ในขณะที่ไอ้กลุ่มคนที่ไม่มีเขาก็ไม่มีเลย
ครับ
แล้วไอ้ความต้องการเนี่ยสำหรับคนที่เขาไม่มีเงินเนี่ยหรือได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเยอะเนี่ย เขาไม่อยากเที่ยวหรอกครับเขาก็อยากทำมาหากินได้เพราะฉะนั้นเม็ดเงินมันถูกเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่านี้ไหม
อืม อืม
ไอ้คนละครึ่งอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอ่ะคุณจะใช้บรรทงบรรเทาอันนี้ไม่ว่ากัน
อืม
แต่ถามว่าไอ้การกระตุ้นเพื่อให้คนมีเม็ดเงินมากพอที่จะไปทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
นะฮะ ทำหรือยัง คือเราจะเห็นเลยว่ารัฐบาลเน้นเยียวยาแต่ไม่ได้เน้นกระตุ้นให้
อืม อืม
ธุรกิจเนี่ยมันกลับมาฟื้นเท่า เท่าไหร่
ครับ
นะฮะและเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยคุณต้องยอมรับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันมีคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่มันเที่ยวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปล่อยเขาเที่ยวเองอะฮะยังไงเขาก็เที่ยวอยู่แล้วอย่าไป subsidize อะไรเขาเลย
ครับ ครับ
ส่วนเงินที่มันมีอยู่เนี่ยไม่รู้กี่หมื่นล้านที่มันอยู่ในโครงการนี้คุณเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจในมิติอื่นดีกว่า
อืม
นะน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า
อืม อืมคืออาจารย์พูดเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะ ที่มันเหลืออยู่ถึงหนึ่งแสนกว่าสิทธิ์เนี่ยมันเป็นมันอาจจะเป็นไปได้สองมุมคือมุมหนึ่งเขารอช่วงธันวาคมอีกมุมหนึ่งคือคนมันอาจ
ครับ
ไม่หรอกถ้าคนถ้าคนเขารอเขาก็ซื้อแล้วฮะแล้วผมพูดตรงในเพื่อนเพื่อนฝูงผมที่เที่ยวกันเนี่ยไม่มีใครใช้
จะไม่มีเงินไปเที่ยว อืม อืม
เขาไปเขาไปของเขา
อืมอืม
ถูกไหม กับสองคือมันยุ่งยาก มันเยอะ
อ่าอันนี้อันนี้เข้าใจว่ามันยุ่งใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะอยากจะทำแบบนี้จริงๆก็ทำแบบเดิมมาดีที่สุด
ครับ
ก็คือว่าไปเที่ยวเสร็จแล้วคุณก็เอาบิลนั้นน่ะก็มาหักลดหย่อนภาษีซะก็จบ
ครับ เพื่อนผมที่ไปเที่ยวเนี่ยอาจารย์วิโรจน์ฮะเอ่อเขาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเอ่อเอาขอไปเขาใช้สิทธิ์ไทยเที่ยวอะไรเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย
เที่ยวด้วยกัน
เข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องไปติดต่อที่โรงแรมก่อนแล้วก็ทำเรื่องอะไรมันมันค่อนข้างยุ่ง
อ่า มันยุ่งยากไง จะต้องให้ดูว่าวัคซีนฉีดแล้วนู่นนี่อะไรต่ออะไรต่าง
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวโรงแรมว่าจะอำนวยความสะดวกได้ง่ายขนาดไหนคือสุดสุดท้ายเนี่ยเขาไปสองที่เขาใช้อยู่ที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเขาไม่ได้ใช้
อืม
อืม
เอ่อเนื่องจากว่ามันมีความ อีกที่หนึ่งอ่ะมันมันบริการไม่ไม่ได้ดี
ยุ่งยากอ่ะ
อืม
เท่าอีกที่ที่แรกที่
อืม
อืม
เขาไป
อืม
อืมอืม
มันก็เลยเป็นประเด็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ว่าว่ามันมันมีส่วนด้วยนะฮะในตัวโรงแรม
นะอย่างผมเนี่ยอยากไปสองสามวันเนี่ยจะให้ผมมาลงแอปจะให้ไปไปแย่งชิงอะไรกับเขาต่างๆเนี่ยมัน ไม่อยากทำอ่ะมันเสียเวลา
ครับอันนี้เด็กๆชอบฮะแต่ผู้ใหญ่อย่างอย่างอย่างเอ่อเราเรารู้สึกว่าเวลาเรามีมีมีความสำคัญ
ใช่ไหม อืม
นะฮะแต่แต่ผมผมก็ลงไปนะ
ครับ
ก็ลงไปได้ไม่มีปัญหา
<laughs> แต่ยังไม่ได้ไปแต่แต่ผมยังไม่ได้ใช้
ไม่มีปัญหาแต่แค่พยายามจะพูดในแง่หลักการว่า
ผมยังไม่ได้ใช้ครับ ครับ
<coughs> ฟินเที่ยวได้อยู่แล้วไงถ้าไม่มีฟินก็เที่ยว
ใช่ผมเที่ยวล่าสุดผมไม่ได้ใช้อ่าครับ
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นการพูดง่ายคือตำน้ำพริกละลายในน้ำไปในผิดจุดหรือเปล่า
ครับนะฮะผมปิดท้ายเบรกนี้กันที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเบลเยียมนะฮะอันนี้เป็นประเด็นของกลุ่มคนที่ออกมาต่อต้านมาตรการเข้มป้องกันโควิด
อืม อืม
สิบเก้า นะฮะ
อ่า
คือเขาออกมาชุมนุมกัน <coughs> จนสุดท้ายแล้วตำรวจเบลเยียมต้องใช้ปืนฉีดน้ำ
ครับ
นะ
แล้วก็แก๊สน้ำตาเนี่ยเพื่อสลายการชุมนุมในกรุงบรัสเซลส์
อืม
นะฮะอันนี้หลายคนไม่เข้าใจนะส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะที่เขาออกมาประท้วงกันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องฉีดไม่ฉีดวัคซีนอย่างเดียวนะครับเขาแค่มีความรู้สึกว่ารัฐมีสิทธิ์อะไรที่จะไปตัดสิ่งที่เราเรียกว่า
นะครับ
welfare ของเขานะฮะมาตรการควบคุมครั้งใหม่เนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยประกาศปิดศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนประถมนะฮะก่อนจะถึงเทศกาลวันหยุดหนึ่งสัปดาห์มีประกาศให้เด็กอายุตั้งแต่หกปีขึ้นไปต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะที่จัดกิจกรรมในร่มจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมสูงสุดไม่เกินสองร้อยคน
อืม
นะฮะแล้วก็ปิดไนท์คลับและสั่งให้ร้านอาหารรวมถึงผับบาร์ปิดในเวลาห้าทุ่มเป็นเวลาสามสัปดาห์นะฮะ
อืม ครับ
คือคือเท่าที่ผมเช็คเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนที่อยู่ในยุโรปเนี่ยคือเขาบอกว่า มันไม่ควรจะไปหักลบสิทธิ์เขาอะ คือคุณไปลด welfare ที่เขาเคยได้อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ถูกไหมอย่างตอนนี้เขาต้องไปทำงานอยู่ และถามว่าคุณไปปิดศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ใครจะดูแลลูกเขา อะไรแบบนี้นะคือคือเขาเป็นกังวลว่ามันจะทำให้สิทธิเสรีภาพของเขาเนี่ยมันถูกลิดรอนมากขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับไม่แต่มันถึงขั้นต้อง ยิงแก๊สน้ำตาทำอะไรอย่างนี้เลยนะฮะกับประเทศอย่าง
แต่แต่
เบลเยียมซึ่งเป็นประเทศ
อืมแต่ไม่มีไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บนะคุณต้องเข้าใจอย่างนะว่าเขาไม่ได้ฉีดใส่คนแบบที่เราทำนะใช่ไหม
ที่เราเราไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนอืม
ใช่ป่ะ
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าเพราะว่ามันมีการ
เอออันนี้อันนี้ยังไม่เห็น
ปาขยะและสิ่งของเนี่ยรวมถึงจักรยานเนี่ยนะครับเข้าใส่
เออ
เจ้าหน้าที่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิงพลุเตือนก่อนนะครับ
ครับ
ตามมาด้วยปืนฉีดน้ำแล้วก็ตามมาด้วยแก๊สน้ำตาอีกที
ครับ
อืม
อืมคือมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่
อืมอ่าโอเค ครับแต่แต่คิดว่าไม่ไม่
แต่ไม่มีผู้ได้รับบาด
ไม่เคยคิดว่าจะเห็น
ไม่แต่
เจ็บนะ
ภาพอย่างนี้ที่เบลเยียม
ผมคิดว่าแถวแถวเนเธอร์แลนด์เบลเยียมฝรั่งเศสมันมีการประท้วงแบบนี้ติดต่อกันสักอาทิตย์หนึ่งแล้วไง
อืม
อืม
แล้วการประท้วงมันก็จะมีเรื่องเผารถเผาอะไรเพราะฉะนั้นพอมันมีเผารถเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันรุนแรงมากขึ้น
อืม
อืมก็เลย
คือแถวนั้นการการประท้วงแล้วมันต้องมีเผารถนะผมไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าก็ต้องเผารถกัน แล้วพอเผารถเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเจ้าหน้าที่เข้ามาเพราะว่าเมื่อเผารถเจ้าหน้าที่ก็อ้างว่าต้องเข้ามาดับไฟ
นะฮะ
พอเข้ามาดับไฟมันก็เริ่มมีการลุยกับผู้ชุมนุมเพราะว่า
ครับ
เมื่อเข้ามาดับไฟที่ผู้ชุมนุมเผาเนี่ยก็ต้องเบียดกันไปเบียดกันมาผู้ชุมนุมก็จะมีเรื่อง
อ่า
แต่ของเราเผายางก็โดนเหมือนกันนะอาจารย์
นะฮะ
ใช่ใช่ของเราเป็นห่วงยาง
เราเลยเราเลยบอกไงว่าเวลาของเขาเขาจะใช้เนี่ย
ครับ
มันมันก็เรียกว่าอะไร threshold มันยะมันเยอะมันต้องมีขั้นตอนอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดของเราทำเลย
อ่า อ่า ครับ <laughs> ครับคุณผู้ชมครับ
นะฮะ คือของเขาเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขสร้างความรุนแรงก่อนถึงจะดำเนินการของเราดำเนินการโดยเป็นเงื่อนไขในการสร้างความรุนแรงด้วยตัวเราเองเลยทันที
อ่ะเดี๋ยว จัดเลย จัดเลยนะฮะเรา in advance ฮะคุณผู้ชมเราไปพักกันครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามประเด็นกันต่อฮะ
น้ำพริกคางกุ้งแซ่มลืม น้ำพริกรสชาติจัดจ้าน คางกุ้งเต็มๆ รับประกันความแซ่บแบบพ่นไฟ จากแขกคำผกา จะกินเล่น ๆ หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยจนแซ่มลืม ราคากระปุกละ เก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นความแซ่บน้ำพริกคางกุ้ง ห้า กระปุก แถม หนึ่ง กระปุกฟรี สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza ช็อป ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช